สวัสดีครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ วันนี้จะทำคลิป มาเที่ยววัดนารังนกครับ ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ พิกัดก็ตาม Google Map ได้เลยครับ พิมพ์ได้เลยครับ วัดนารังนกครับ เส้นทาง สะดวกสบายครับ มีถนนคอนกรีต เดินทางถึงวัดเลยครับ วัดนารังนก ตั้งอยู่ริมคลองอุตภเปาครับ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2310 ครับ ศิลปกรรมที่สำคัญคืออุโบสถที่มีรูปแบบโครงสร้าง ทรงสูงหลังคาสองชั้นมีลวดลายประดับปูนปั้น รูปเทพนมล้อมรอบด้วยลายกนกอยู่บริเวณ หน้าบันภายในผนังอุโบสถ วาดภาพจิตรกรรมชุดพุทธประวัติ ส่วนศาลาการประเรียนสร้างเมื่อพ.ศ. 2445 หน้าบันเป็นลวดลายรูปสัตว์และดอกไม้ต่างๆครับ อาคารเสนาสนะ ที่สำคัญได้แก่อุโบสถสร้างเมื่อใดก็ไม่ปรากฏนะครับ เดิมเป็นหลังคามุงด้วยสังกะสีต่อมามุงด้วยกระเบื้องดินเผา มีกุฏิสงฆ์ทรงไทยสร้างด้วยไม้มีหลังคากระเบื้องสีแดง แบบโบราณครับ สถูปบรรจุอธิธาตุกระดูก ของพ่อท่านลิ้นดำครับอดีตเจ้าอาวาสครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่า ท่านในบัวครับความศักดิ์สิทธิ์มีประชาชนจำนวนมากนะครับที่เคารพนับถือและทราบกิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ของพ่อท่านลิ้นดำนะครับต่างก็เดินทางมากราบไหว้สักการะ บนบานศาลกล่าวขจัด ทุกภัย ต่างๆครับ ต่อไปจะพาท่านไปชมมุมสวยๆภาพสวยๆ ของวัดนะครับนี่คือ อุโบสถนะครับ วัดนารังนกครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพมุมสูงๆนะครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ อุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถของวัดนารังนกครับตั้งเด่นอยู่กลางวัดเลยครับ นี่คือบริเวณ รอบๆวัดนะครับจะมี อยู่ริมคลองนะครับเมื่อก่อนคลองนี้ ในตำนานก็จะมีจระเข้ด้วยครับ ตอนนี้ได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ก็ จะมีที่นั่งเล่นนะครับ พักผ่อน นั่งพัก ศาลาชมวิวนะครับของ ตำบลแม่ทอมนี่แหละครับ นี่คือภาพมุมสูงรอบๆอุโบสถวัดนารังนกครับ นี่คือเส้นทาง ที่ใช้สำหรับเดินทางไป วัดนะครับ สังเกตดูจะมีสะพานข้ามคลองครับอยู่ข้างวัดพอดี ทิวทัศน์สวยงามครับ บริเวณรอบๆก็จะ เป็น ทุ่งนานะครับ มีสวนยางทำเกษตรกรรมครับ พื้นที่ว่างยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ครับ วัดไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่าจัดได้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยครับ ด้านในจะมี โรงเรียนวัดนารังนกด้วยครับ นี่คืออีกมุมหนึ่ง ของวัดนารังนกครับ จะมีคลองขนาดใหญ่นะครับ จะสังเกตดู จะใช้สีแดงครับ ในการ ทำหลังคาหรือว่า กุฏิของพระนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ครับของวัดนารังนก นี่คือสะพานอยู่หน้าวัดพอดีเลยครับ แล้วก็ มีท่าน้ำไว้สำหรับ นั่งเล่นพักผ่อนครับ ตำบลแม่ทอมนะครับ อำเภอบางกล่ำครับจังหวัดสงขลา ต่อไปเราจะไปดูบริเวณรอบๆในวัดกันนะครับ โบราณสถานวัดนารังนกก็คืออาคารนี้แหละครับ เป็นอาคารเก่าแก่นะครับสังเกตกระเบื้องเป็นกระเบื้องดินตั้งแต่โบราณครับ นี่คืออุโบสถครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ ทางเข้าวัดนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พ่อท่านลิ้นดำศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้วัดไม่ได้เปิด มีการ ล็อกกุญแจอยู่นะครับแต่ว่าก็สักการะได้ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อย มีเทศกาลอะไรก็เลยต้องปิดครับแต่ว่าเดินชมได้ครับรอบๆวัดครับ กราบพ่อท่านลิ้นดำครับ นี้เป็นอุโบสถรอบๆ กำลังสร้างอยู่ครับ บูรณะอยู่อาคารนี้เป็นอาคารศาลาเก่านะครับ ตั้งแต่ ยุคก่อนนะครับสังเกตกระเบื้องครับ เป็นกระเบื้องดินตั้งแต่แรกเลยครับ ศาลานี้ใหญ่มากเลยครับนั่งได้ จุคนได้เยอะ อยู่ริม คลอง ซึ่งบรรยากาศดีมากเลยครับ ศาลาริมน้ำ นี่คือบริเวณรอบๆวัดนะครับ จะสังเกตดู มีลานกว้างครับ ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆครับ ที่ศาลาริมน้ำจะมีพญานาค ก็ได้บูรณะ สร้างใหม่กันแล้วครับ เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับตรงนี้มี ตู้อนุโมทนาบริจาคให้สุนัข ให้สัตว์ด้วยนะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็ เรียนเชิญได้เลยครับ สังเกตดูจะมีสุนัขอยู่ตัวนึงครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับบางวันอุโบสถก็ปิดครับ แล้วแต่ ความพร้อมครับ วันนี้ไม่ได้เข้าในอุโบสถนะครับ ได้แต่ถ่ายบริเวณรอบๆครับ บริเวณนี้ ผมคิดว่าเป็นสะพาน ข้ามคลองเมื่อก่อนครับเป็นสะพานโบราณครับ มีเชือกสลิงดึงแต่ว่าตอนนี้ก็ผุพังใช้งานไม่ได้แล้วล่ะครับ ซึ่งเป็นของเก่าตั้งแต่ยุคก่อนครับ ริมคลองนี้สวยมากนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้พัฒนาเท่าไหร่ครับ เป็นสะพานครับข้ามคลองเมื่อก่อนครับ ตอนที่ยังไม่มีสะพานใหม่ๆครับ พญานาคริม คลองอู่ตะเภาครับ พิพิธภัณฑ์วัดนารังนกก็มีนะครับ เป็นอาคารอยู่ข้างหน้าเลยครับอาคารไม้เก่าๆครับ วันนี้ก็ปิดครับไม่ได้เข้าไปครับ นี่คือบริเวณลานกว้างๆรอบๆวัด วัดนารังนกไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่า ดูแล้วสะอาดตาครับ มีโบราณสถานของวัด สังเกตดูจะมีเจ้าตูบครับ ประจำเจ้าถิ่น ทักทายตลอดเลยครับ คงจะมาขออาหารนะครับ วัดนารังนก ถ่ายจากมุมสูงครับ มีถนนล้อมรอบวัดครับ คือชาวบ้านกับวัดก็อยู่ด้วยกันครับ เดี๋ยวมาดูภาพสวยๆของวัดนารังนกกันครับ นี่คืออุโบสถครับ สวยครับเด่นนะครับ เห็นเด่นชัดอยู่ข้างหน้าวัดเลยครับ เรามาชมอุโบสถ สวยๆกันนะครับ ถ้าสังเกตดูใกล้ๆก็จะเป็นของโบราณมากเลยครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ครับ ตั้งแต่อาคารกุฏิพระศาลา อุโบสถ อาคารไม้ต่างๆครับ ข้างหลังจะเป็นโรงเรียนวัดนารังนก นี่คืออีกมุมหนึ่งสวยๆของอุโบสถครับ ภาพสวยๆครับของอุโบสถช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับนำเสนอให้ท่านได้รับชมนะครับ ชอบกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็แค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาสถานที่สวยๆใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมอีกครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยว ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ